สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนตั้งไอวอลให้พลิ้วๆเหมือนนักแข่งนะครับ วิธีการตั้งพลิ้วๆเนี่ย อย่างแรกครับเราจะต้องปิดการช่วยโยนอัตโนมัติก่อนนะครับ การตั้งไอวอลพลิ้วๆเหมือนนักแข่งเนี่ย เราจะแบบทำไปรวดเดียวไม่ได้เลยครับ เราจะต้องฝึกนะครับ วิธีการตั้งก็คือ ให้เราเนี่ยเวลายิงศัตรูแล้วใช่ไหมครับ เราก็จับไอวอลเนี่ยลากลงมาครับ แล้วก็ตั้ง แล้วก็ลากขึ้น ฝึกอย่างนี้ก็นะครับ ยิง ลากลงมาตั้ง ลากขึ้น อย่างนี้ครับ ฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เราก็ยิง แล้วก็ตั้ง โอเคนะ ยิง จับไอวอล ลากลงมากดตั้ง แล้วก็ลากขึ้น ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดคล่องๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ ก็ให้เราเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆครับ ไปฝึกในแรงค์ธรรมดาก็ได้ หรือฝึกในโหมดธรรมดาก็ได้ครับ ยิง จับไอวอล ลากลงมา ตั้ง ลากขึ้นนิดนึง ยิง ตั้ง ลากขึ้น กด ยิง ตั้ง ลากขึ้น ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บายบาย